กล่าวอิทธิพลของลัทธิขงจื้อและศาสนาพุทธได้แผ่ขยายไปทั่วดินแดนทางใต้รวมถึงดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง รัฐแรกเริ่มของเวียดนามก่อตั้งขึ้นเมื่อประมาณปี 939 ภายหลังเวียดนามชนะจีน มองโกล ในยุทธนาวีแม่น้ำบักดั่งเวียดนามและจักรพรรดิเวียดนามก็เจริญรุ่งเรือง และเริ่มแผ่ขยายอิทธิพลเข้าไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ราชวงศ์เหงียนถือเป็นราชวงศ์สุดท้ายที่ปกครองดินแดนนี้ จนกระทั่งตกเป็นอินโดจีนของฝรั่งเศสในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 และภายหลังการปฏิวัติเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2488 กองทัพประชาชน ในนามเวียดมินนำโดยโฮจิมินห์มีบทบาทในการนำเวียดนามปลดแอกจากฝรั่งเศส รวมถึงการประกาศเอกราชจากจักรวรรดิญี่ปุ่นในพุทธศักราช 2488 เวียดนาม ต้องเผชิญกับสงครามที่ยืดเยื้อในช่วงคริสตวรรษที่ 20 ภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ฝรั่งเศสกลับมาเถลิงอำนาจอีกครั้งในสงครามอินโดจีนครั้งที่ 1 ซึ่งจบลงด้วยชัยของเวียด